สวัสดีครับเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนวันนี้ก็มีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับเป็นอีเวนต์ตัวละครกับแผนที่ใหม่นะวันคริสต์มาสด้วยนะครับผมมีตัวละครใหม่เข้ามานะครับลูลูเบลนะครับแล้วก็มีโหมดใหม่เข้ามาอยู่ในโหมด Survival แผนที่โนมิโนนะครับแล้วก็อีเวนต์คริสต์มาสนะโอกาสรับฟรี สี่พัน เพชรเลยเอาไหนบอก สี่พันห้าร้อย เพชรไงแล้วก็ถ้าเรา รับเจ้าหญิงมายอมาเนี่ยล็อกอินเราก็จะได้ หนึ่งพัน เพชรแล้วก็ลูกเต๋าคริสต์มาสด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถเข้าไปซื้อเนวมานาพร้อมจี้เครื่องรางสุดแกร่งได้ที่ร้านค้าลูกอมดาวอ่าเราไปดูความสามารถของตัวใหม่กันดีกว่านะครับ อีเวนต์นี้ค่อนข้างเยอะเยอะมากเลยล่ะ อ่ะอันดับมาใหม่ครับ อ่ามาดูที่ลูลูเบลนะครับ ความสามารถของลูลูเบลนะเมื่อตกพื้นที่หัวมุมจะมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งศูนย์วิจัยนะครับ ฟังก์ชันศูนย์วิจัยเนี่ยก็คือเราจะติดตั้งศูนย์วิจัยที่หัวมุมถ้าเราไปตกนะครับ และศูนย์วิจัยเนี้ยจะมีเวลาอยู่สาม turn เท่านั้นนะครับ ถ้าเรามีศูนย์วิจัยแล้วเนี่ยใน turn ถัดมาเนี่ยเราก็จะได้รับการ์ดด่วนทุก turn เลยคือเราจะมีโอกาสเลือกการ์ดด่วน ติดตั้งกับดักสปริงกับ การ์ดด่วน เอาเอฟเฟกต์อันตรายออกอ่า การ์ดด่วนนี้เหมาะมากนะครับเอาเอฟเฟกต์อันตรายออก เอาเอฟเฟกต์อันตรายออกก็คือทำลายลูกเต๋าของฉันเนี่ยถ้าฝั่งตรงข้ามทำลายลูกเต๋าเราอยู่เนี่ยเราก็จะยกเลิกทำลายลูกเต๋า เลยถ้าฝั่งตรงข้ามเปลี่ยนเราเป็นหุ่นไล่กาอยู่เนี่ยเราก็จะกลายเป็นคนลูลูเบลปกติเลยเราจะไม่เป็นหุ่นไล่กาแต่ความสามารถหุ่นไล่กายังไม่เข้านะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามถ้ามีเอฟเฟกต์ข้ามประธานที่ถูกคูณอยู่บนหัวเราก็จะยกเลิกยกเลิกทันทีนะครับถ้าใช้เอฟเฟกต์นี้นะครับผม ก็เราจะเลือกได้ทุก turn เลยนะครับอันนี้ถ้าเรามีศูนย์วิจัยนะครับ แล้วก็ถ้าเราตกพื้นที่หัวมุมเนี่ยเราก็จะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็จะเลือกพื้นที่ที่จะสร้างแลนด์มาร์คแล้วเราก็จะย้ายไปตรงที่สร้างแลนด์มาร์คนะครับคล้ายๆกับบีฮันยองลังนะครับแล้วก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่สูงสุดหนึ่งขั้นนะครับเมื่อเราไปตกแลนด์มาร์คตรงนั้นนะครับ ก็คือเราย้ายไปเนี่ยจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะชาร์จโล่ด้วยถ้าตรงนั้นมีแลนด์มาร์คนะแล้วก็เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันเนี่ยจะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ควบคุมฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มก็เป็น skill check ปกติของน้องลิลิกนั่นเองนะครับอันนี้จะควบคุมเต๋า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอเข้าใจไหมครับ ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวทำคลิปอธิบายมาให้เนาะสำหรับตัวนี้ skill ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับพรุ่งนี้เนาะ เสาร์อาทิตย์น่าจะมีเวลาทำ แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวที่เข้ามานะครับผมเป็นลิงเนอร์วานาที่ถูกปลุกนะครับ ความสามารถนะ เพิ่มการควบคุมลูกเต๋าแม่นยำ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เมื่อเราก่อสร้างแลนด์มาร์คเนี่ยจะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะทอยเต๋าอีกครั้งนะครับ เมื่อก่อสร้างเนี่ยจะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสก่อสร้างแลนด์มาร์ค โดยการจ่ายค่าพันทานคูณสิบ แล้วก็เปลี่ยนเป็นแลนด์มาร์คทันทีนะครับ แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ รับมาเบิลของเงินเดือนคูณสาม ถ้าเราตกฝ่ายตรงข้ามแล้วก็รับเงินนั่นเองแค่นั้นแหละ แต่จะไปตกไหมล่ะ อืม แล้วก็ตัวละครแจกฟรีตัวนี้เดี๋ยวบอกนะว่าได้จากไหนนะครับ เจ้าหญิงมายอนั่นเอง โยไหมล่ะ เจ้าหญิงมาโยนะครับ ความสามารถนะครับผม หน้าตาน่ารักเลยทีเดียวนะครับ ความสามารถเพิ่มการควบคุมเต๋าแม่นยำ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลเนี่ยจะบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์คเนี่ยก็จะมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะทอยเต๋าอีกครั้ง แต่จะไม่มีเอฟเฟกต์ double นะครับ ส่วนความสามารถต่อมานะครับ เมื่อก่อสร้างเนี่ยจะมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คในพื้นที่อื่น สุ่มสร้างแลนด์มาร์คนั่นเองนะครับ ผม เราจะสร้างแลนด์มาร์คในพื้นที่ของช้าง พื้นที่ของทีม หรือพื้นที่แบบสุ่มนะครับ ว่างแบบสุ่ม ว่างแบบสุ่มนะครับ แล้วก็อันต่อมา เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ก็จะมีโอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะยกเว้นค่าพันธาน แล้วก็เพิ่มค่าพันธานในพื้นที่ของเราทั้งหมดคูณสอง โอเค หมดแล้วตัวละครที่เข้ามาใหม่ในวันนี้ วิธีรับตัวละครเจ้าหญิงมายอเข้าไปที่ สาม จุดตรงนี้นะครับ แล้วเลือกมาที่ตั้งค่า เลื่อนลงไปหาคำว่า คูปอง อ่า ตรงนี้นะครับผม กิจกรรมคริสต์มาสหรรษานะครับ อ่า ก็จะมีเป็นล็อกอินนะ ล็อกอิน ยี่สิบแปด วันนะครับ วันแรกเลยเป็นเจ้าหญิงมายอนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ในหน้านี้เราก็จะได้ สองพัน เพชรนะ เฉพาะหน้านี้ และได้เจ้าหญิงมายออีกเนี่ย ก็จะได้จากได้เพชรจากเจ้าหญิงมายออีก หนึ่งพัน เพชรนะครับ เป็น สามพัน แล้ว แล้วยังไม่พอนะครับ มีกิจกรรม ถ้าใครใจดีก็ฝากกดโค้ดให้ผมด้วยนะครับ อี ดี สอง สี่ ดี สอง นะครับ อ่า เป็นกิจกรรม อีเวนต์จิ๊กซอว์นะครับ ทำภารกิจให้สำเร็จเนี่ย เพื่อรับการ เอ่อ เพื่อรับโอกาสในการเปิดจิ๊กซอว์นะครับผม ก็คือต่อไปเรื่อยๆนะ จิ๊กซอว์ มันจะสุ่มนะครับ จิ๊กซอว์แบบยังไงอะ เหมือนวางจิ๊กซอว์ต่อให้เป็นรูปภาพอะนะครับ อ่า ถ้าเราเปิดจิ๊กซอว์สำครั้งที่หนึ่งอ่ะ คือเราเปิดตัวไหนก็ได้ หนึ่งอัน หนึ่งครั้ง เราก็จะได้ ห้าร้อย เพชรนะครับ ถ้าเราเปิดครั้งที่สองสำเร็จเนี่ย เราก็จะได้อีก ห้าร้อย เพชร เป็นกี่เพชรแล้ว สี่พัน เพชรนะครับ อ่าแล้วก็ถ้าเราเปิดจิ๊กซอว์ครั้งที่สามสำเร็จเนี่ยก็รับไปอีก หนึ่งพัน เพชรเป็น ห้าพัน เพชรแล้วตอนนี้รวมเจ้าหญิงมายอด้วยนะแล้วก็มีกิจกรรมเล่นพิเศษนะครับ ห้าพัน เพชรแล้วนะตอนนี้แจกเยอะมากครับผมถ้าทำภารกิจนะครับมีอีเวนต์เร่งพิเศษนะครับเร่งแผนที่รถไฟสายด่วนและโหมดเซอร์ไววันรับของรางวัลมากมายนะครับอ่าอันนี้กิจกรรมเร่งแผนที่รถไฟสายด่วนนะก็สามารถเล่นได้แค่วันละกี่ครั้งไม่บอกด้วยนะครับถ้าเราเล่นสิบครั้งเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับอันสุดท้ายเนี่ยดีมากๆเลยเป็นเอ้ยไม่ใช่ไม่ดีเป็นไกด์นะครับไม่ได้ดีมากหรอกอันนี้ก็เล่นโหมดเซอร์ไววันเนาะก็จะได้อัญมณีนะครับแบบสุ่มอ่าแล้วก็อันเนี้ยบอกเลยว่าอันเนี้ยอย่าพลาดนะครับวันที่ยี่สิบแปดนะอ่าอีเวนต์นี้จะอยู่ถึงวันที่สองกุมภาพันธ์อ่ายังไม่หมดยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเราสามารถรับอีกเจ็ดร้อยเพชรได้จากอยู่ตรงไหนอ่าตรงนี้ปะอ่าตรงนี้นะครับผมเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับเชิญเพื่อนสามสิบคนได้สามแสนทองชวนเพื่อนห้าสิบหกคนได้เจ็ดร้อยลูกอมดาวนะครับเชิญหนึ่งร้อยคนได้เจ็ดร้อยเพชรเห็นไหมอ่าเราก็จะได้เพชรทั้งหมดเอ่อ ห้าพันเจ็ดร้อย เพชรแล้วยังไม่พอนะครับเราสามารถรับเพชรได้อีกหนึ่งช่องทางที่ตรงนี้ร้านค้านะครับไอเทมจำกัดนี่นะครับอีก หนึ่งพัน เพชรเป็น หกพันเจ็ดร้อย เพชรแล้วแต่อันนี้ต้องเสียตังค์หน่อยนะครับก็ยี่สิบเก้าบาทก็ถือว่าคุ้มนะครับโอเคอีเวนต์นี้ก็มีอะไรค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมเราไปดูที่วิธีการตามหาของตัวละครใหม่นะครับรูเบลนะครับผมนี่เลยอ่าถ้าเราอยากได้รูเบล S บวกธรรมดามีแต่เวอร์ชันธรรมดาเนาะเราก็ต้องหาเนี่ยการ์ดอัญเชิญลูลูเบลเนี่ยหกชิ้นนะครับการ์ดอัญเชิญลูลูเบลเนี่ยเราสามารถหาได้จากการหาผู้ช่วยวิลลี่วิงลี่นะครับหนึ่งตัวกับยาน้ำสายลุ้นนะครับหนึ่งตัวเอามาแลกเป็นการ์ดอัญเชิญลูลูเบลการ์ดอัญเชิญเอ้ยไอไอผู้ช่วยวิลลี่กับยาเอ่อยาน้ำสายลุ้นเนี่ยเราสามารถหาได้จากการสุ่มแพ็คการ์ดวัตถุดิบลูลูเบลนะครับแพ็คนี้แพ็คนี้เราสามารถหาได้จากการแลกเปลี่ยนน้ำเอ่อยาน้ำมือใหม่นะครับยาน้ำสีฟ้าแล้วก็ยาน้ำสีทองนะครับอ่าอย่างละไม่เท่ากันสามอันสามอันแล้วก็หนึ่งอันนะครับโหยากจริงๆนะเวนนี้แล้วก็ เอ่อยาน้ำสายลุงห้าชิ้นเนี่ยเอามาแลกเป็นแพ็กเกจตัวละครสุดฮิตได้นะครับผมก็ประกอบไปด้วยตามนี้เลยเผยเผยดาตายันมโนราจิคอและไฮยมทุกูยง ดักไมอาคอนเดียแล้วก็ดิมิเตอร์จิตรกรฟุตวิกเตอร์นะครับโอเคก็หมดไปแล้วนะครับผมส่วนแผนที่ใหม่เราสามารถเข้าได้ตรง Survey One หรือตรงไหนก็ได้นะที่มันมีปุ่มตรงเนี้ยอ่ะมันจะเขียนว่าอะไรก็แล้วแต่ให้เราเลือกมาเป็นโหมด Survey One ครับแล้วเราก็เลือกเข้าเกมอ่าพอเราเข้าเกมมาแล้วเนี่ยเราก็จะเจอเจอกับแผนที่ใหม่โนมิโนนะครับผมวิธีการเล่นแผนที่นี้นะครับผมกำจัดโนมิโนให้หมดเราก็จะชนะนะครับวางโนมิโนเลขเดียวกันต่อกันใครวางโนมิโนเจ็ดอันได้หมดก่อนก็ชนะไปโดมิโนแต่ละคนจะมีเจ็ดอันนะครับผมพูดไวไปไหมไม่เป็นไรหรอกเนาะเพราะว่าเนื้อหามันเยอะจริงๆแล้วก็ลูกเต๋าเพื่อหลบหนีอ่ะอันนี้จะมีช่วยนะครับเกมเศรษฐีต้องมีลูกเต๋านะครับผมถ้าไม่มีโนมิโนให้เล่นต่อเนี่ยเราก็สามารถทอยลูกเต๋าเพื่อข้ามบทลงโทษได้อย่างไรก็ตามหากแพ้ก็ต้องเสียค่าปรับระวังด้วยนะนะครับผมคือถ้าเราไม่มีสมมุติฝ่ายตรงข้ามวางสี่เนี่ยแต่เราไม่มีสี่เราก็ต้องทอยลูกเต๋าให้ได้สี่นะครับถ้าเราทอยลูกเต๋าไม่ได้สี่เนี่ยเราก็ต้องเสียเพชรนะครับให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับจำนวนหกเพชรด้วยกันนะครับความสนุกที่ซ่อนอยู่นะครับผมถ้าได้เอ่อโดมิโนพิเศษนะครับจะทำให้เล่นง่ายขึ้นอันนี้แล้วแต่ดวงว่าใครจะได้โดมิโนพิเศษนะครับก็มีจ็อกเกอร์ดาวการ์ดดาวเนี่ยต่อได้หมดเลยดีมากนะครับคุณยังสามารถรับโบนัสผลลัพธ์ตามการวางโดมิโนได้อีกด้วยนะครับโอเคเข้าใจไหมแผนที่นี้เราจะมารีวิวให้ดูนะครับผมสำหรับอีเวนต์โรลเบลนะครับผมแนะนำให้ตามหาหรือไม่บอกเลยว่าความสามารถของน้องเนี่ยถูก nerf ลงไปค่อนข้างเยอะแต่ skill ก็ถือว่ายังพอใช้ได้นะครับผมไม่ได้ nerf เยอะเกินหรือเปล่าก็ถือว่าเยอะแต่ว่ามันก็ยังพอเล่นได้นะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังพอหวังหวังผลได้อยู่นะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างศูนย์วิจัยเนี่ยแล้วก็ตกไปที่หัวมุม หกสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างแรงมัดและย้ายเนี่ยอันนี้ต้องระวังด้วยเพราะเปอร์เซ็นต์มัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสไม่ออก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ออกแล้วไปตกคุกเนี่ยก็อยู่ในคุกไปนะครับเนี่ยแหละข้อเสียของตัวนี้นะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ควบคุมฝ่ายตรงข้ามอันนี้น่าจะเพิ่มสัก เจ็ดสิบ เนาะ เจ็ดสิบ น่าน่าจะยังดีกว่านะครับครับถ้า nerf เนี่ย หกสิบ มันหวังผลยากไปหรือเปล่านะครับแล้วก็ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างถูกศูนย์วิจัยอันนี้ก็ไม่ได้น่าเกลียดเกินไปนะครับเพราะว่าศูนย์วิจัยหนึ่งอันเนี่ยอยู่ได้ตั้งสาม turn นะครับอืมก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่สำหรับตัวนี้ก็ถ้าเล่นจริงๆก็ถือว่ายังโหดอยู่พอสมควรเลยนะครับผม อ่าลืมบอกอีตัวเนวนา เราสามารถเข้าไปได้ที่ร้านค้าลูกอมดาวอ่าตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ลิงก์เนวนาที่ถูกปลุกและก็จี้เคลื่อนรางเข้ามาตรง ตรง อ่าตรงนี้นะครับผม อีเวนต์นะครับอ่ามันจี้ตัวนี้เอาเอามามอนเอามาม่อนกลับมาให้แล้วนะครับสำหรับใครที่ต้องการ นี่นะครับ ลูกบาศก์แบบเลือกไม่ได้ ไม่ได้เลือกหรอกเราจะได้ทั้งหมดเลยนะครับ ห้าพัน ลูกอมดาวเท่านั้นเราก็จะได้เนวนาที่ถูก เอ่อลิงก์เนวนาที่ถูกปลุกนะครับ แล้วก็แกงแม่เหล็ก เอ่อไอแกงแม่เหล็กเนี่ย เอ่ออะไรนะแกงแม่เหล็กไอเนี่ยชื่ออะไรแล้วก็หมัดเตะด้วยผ้าคลุมด้วย ถือว่าคุ้มมากๆเลยแล้วก็จัดไปเลยครับอ่า เรียบร้อยนะครับ ของรางวัลก็ถูกจงส่งมาในที่ กล่องจดหมายนะครับ อ่านี่นะ แล้วก็ไปเปิดอีกทีนึง ครับ อ่านี่นะครับ หมุนธรรมดาใช้เวลาสองวิครับ เสร็จเรียบร้อย เปิดครับ ปิ้ว เป็กน้อย ปิ้ว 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 เอา <coughs> อ่า นี่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ออฟเสริมของแต่ละชิ้นนะครับ อันนี้เป็นของไมเตะ แล้วก็ของผ้าคลุม โอเค สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยดีเวอร์ไปเลยนะครับผม อ่ะ อันนี้เขาก็จะบอกให้ติดตั้งไหม เราจะใช้สำรับนี้เลยไหม เราก็ยังไม่ใช้นะครับ รับรางวัลไปก่อน โอเค สำหรับภารกิจแปลกผ่านนะครับ พรีเมียมพาร์ทได้เพิ่ม กรอบใหม่ กรอบสำหรับแผนที่โนมิโนนะครับ อ่า การ์ดโนมิโนเราก็จะแตกต่างจากคนอื่นเขาจะได้ไม่ได้จะได้ก็จัดเลยราคาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ โอเค อีเวนต์อื่นๆก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับผม เออ ก็ ก่อนจะไปนะครับผมก็ ฝากด้วยละกันสำหรับโค้ดนี้นะครับ ใครใส่ขอให้โชคดีไปตลอดชีวิตเลยนะครับผมขอให้ไม่ประสบเรื่องร้ายๆไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ ถ้าใส่โค้ดนี้ไหนละโค้ด อ่า โค้ดนี้นะครับผม แล้วก็ถ้า โค้ดเนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนใส่เราก็จะมีโอกาสสุ่มได้นะครับ หรือเราใส่ให้เพื่อนเนี่ยก็ถ้าเรากรอกให้เพื่อนเราก็จะได้สองครั้งนะครับ เอิ่ม อันนี้มัน อันนี้ถ้าใคร อยากให้ผมกรอกเนี่ย ก็มาแลกเปลี่ยนกันได้ที่ ใต้คลิปเลย เอ้ย ที่แสดงความคิดเห็นเลยนะครับ เพราะมันไม่บอกว่า กี่อัน อ่า เราอาจจะใส่ได้กี่ครั้งก็ได้นะเนี่ย อันเนี้ย เพราะมันไม่บอกนะครับว่ากี่ครั้ง อ๋อ ใส่ได้สองครั้งต่อวันนะครับ โค้ชเชิญ เล่นนะครับ แล้วก็เล่น สูงสุดหกสิบครั้งนะ จำกัดสองครั้งต่อวัน น่าจะใส่ได้วันละสองครั้งนะครับผม ก็ฝากใส่ให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วสำหรับโลโลเบล ใครยังไม่เข้าใจ skill เดี๋ยวจะทำคลิปอธิบาย skill ให้นะครับ มาเจอใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีครับ